ชื่อเรื่อง การผจญภัยของน้องหมีพูการครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าที่แสนสวยงาม มีน้องหมีพูตัวน้อยที่ชอบการผจญภัยเป็นชีวิตจิตใจ วันหนึ่ง น้องหมีพูกำลังเดินเล่นในป่า พบกับกระต่ายน้อยที่ดูเศร้าหมองน้องหมีพูถามว่า กระต่ายน้อย ทำไมดูเศร้าจัง กระต่ายน้อยตอบว่า ฉันทำแครอทหายไป ไม่รู้จะหาเจอที่ไหนน้องหมีพูยิ้มและกล่าวว่า ไม่ต้องกังวล ฉันจะช่วยหาเอง เรามาเริ่มกันเลยน้องหมีพูและกระต่ายน้อยเริ่มเดินทางไปทั่วป่า ผ่านลำธารใส ข้ามสะพานไม้ และเดินลึกเข้าไปในป่าทึบ ที่นั่นพวกเขาได้พบกับนกฮูกแก่ที่มีความรู้มากมายนกฮูกถามว่า เจ้าเด็กน้อยทั้งสอง ต้องการความช่วยเหลือหรือเปล่า น้องหมีพูเล่าเรื่องราวให้ฟัง นกฮูกจึงกล่าวว่า ข้ารู้ว่าแครอทของพวกเจ้าอยู่ที่ไหน ตามข้ามานกฮูกพาพวกเขาไปยังโพรงไม้ใหญ่ที่ซ่อนอยู่ในมุมหนึ่งของป่า ที่นั่นพวกเขาพบกับแครอทของกระต่ายน้อยที่หายไปกระต่ายน้อยดีใจมาก และกล่าวขอบคุณนกฮูกและน้องหมีพู ขอบคุณมากๆ ที่ช่วยฉันหาของที่หายไปน้องหมีพูยิ้มและกล่าวว่า ไม่มีปัญหา มิตรภาพคือสิ่งที่มีค่ายิ่งกว่าสิ่งใดทั้งสามกลับบ้านอย่างมีความสุข และตั้งแต่นั้นมาก็เป็นเพื่อนกันและผจญภัยไปด้วยกันเสมอ